หมุนไปหมุนไปหกจับโหมาหน่อยกับมานำ เออเพิ่นสิว่า สิลงทางเลยเฮ้ยเคยมานำกับมา หมุนเข้าป่าพี่น้องเลยมานี่มาป่ามานี่ มาเอาไม้ตอก ดูลงพี่เด้อพี่น้องเลยกำลังหมุนเข้าไป มาเมื่อเช้านี้ก็ได้เฮ็ดปวกพี่น้องเลย ในหมู่นึงไง ตอนนี้พากันกำลังเข้าในโรงแบบไปเอาอันนั้น เอาไม้ตอก หมุนป่าหมุนลง มาไกลสมควรเติบมานี่ สบายดีเด้อสวัสดีเด้อเนาะ บัดสื่อคนบัดสมองสบอนว่าจะเป็นภายในหรือต่างประเทศก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสาวหลวงบ้านนาเด้อพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ก็พามาเลาะป่าพี่น้องเอ้ย พอเฮ็ดก็เอาเฮ็ด เฮ็ดปวกออกช่วงนี้พี่น้องเอ้ยเช้านี้ก็เอาแล้วหมู่นึงมักไง แต่ก็แกงกินแล้วอยู่เถียงแล้วก็ป้าไว้เมื่อ แกงพอแรงอีก ตอนนี้พากันมาป่า มาตัดเอาไม้ตอกเมื่อไป มัดกะ ผ่านไปก่อนก็ ให้ไปก่อน เนาะ โอ้ผู้เพิ่นพานำพา พาไปจากทาง ยุงลายลอย เมียงน่ะ เฮ็ดบ่ ยังจะน้อยจะเบิ่งยังอ่ะ
มันสองอยู่กลางหัว
เราหายัง
สองเลย
ยุงลายพี่น้องเลย ยังหายังเนี่ย เออหอยพาน จังว่าแท้
เราให้กินน้ำหัวเนาะ
ป้ามืดดอกพี่น้องเลยนี่ ตุ่มมาลูกนี่เนาะเนี่ย ป่าหมุนร้อนไปฮึบ พ่ออันนั้นเนาะ พ่อพานตัวบักใหญ่ของเครืออยู่ปะ ยันหาเมื่ออยู่นี่ ทางคนกัน หาวหาว มันยาวอยู่บ่ป่องยาวได้พอดีมัดก้าวิได้
ของฉัน นี่
ใช่
ขันบ่
น่ะทั้งคนงามอยู่
ขันบ่
ใช่
หนักไม่ไงงาน
อันยาวนะ สั่นพูดมั้ง
ฟองขันบ่
สั่นพูด
ขัน
เห็นมันเราไปขอในบ่
โอ้ชม
ฮะ ยุงหลายหลายพี่น้องเลย เครือของห้อน
ปลา
เฮ้ย อ้าป่าไปหน่อยมืดดีดอก
เฮ้ยมันจะป้องกันขัน
ป่องสั่นเนาะ เฮ้ย ยังอยู่บ่ กล้ามัดกล้าอะไรนะ
มันมีฟองสั่น ข้าวสั่น
ตอนนั้นเราก็พันปกๆอยู่
สองสองคือเอา
ที่ไปข้างล่างอยู่ปะ ป้ายุงหลายหลายพี่น้องเลย เก่ามาลงไปแล้วมืดจ้ะ พอแล้วพอแล้วพอแล้ว
พี่น้องเอ้ยพอแล้วพอแล้ว ถูกผมก็ ติดโพนเลย พอแล้วพี่น้องเอ้ยกำเงินไง
จะปากจะปาก
พอแล้วพอแล้ว
เต็มโพนเต็มโพนพี่น้องเลยผูกผูกผูก
นี่งานโอ้โห
ป๊อด เต็มโพน
พอแล้วพี่น้องดอกนี้
ผูกข้าคุณก็มี เต็มโพนเลยพี่น้อง
นี่
กำลังดูดิน
น้องเอ้ยมา ดอกไหนเลย
ปากจะปากจะปาก
มาแล้วแล้ว แล้วแล้วเจอของดีแล้ว
ป๊อดมันมันพี่น้องเลย กำลังดูดินกำลังดูดิน โอ้โห ขยะอยู่ อ๋อ เต็มโพนเลย
เอาวัดไอ้น้อง
เดินป่ามาเก็บด้วย
น้องเอ้ยนะ เจอแล้วเจอแล้ว
หมูมักลงเต็มโพนเลย
นี่ติดของนี้ เอาวัดอยู่พี่น้องเอ้ย
โอ้ดูดินเลย
เอาเป็นยังไง
ไม่กระชะ
นี่เป็นน้ำ นี่เป็นน้ำ เป็นน้ำ
แซ่บปงไม่เสียวเจ้าจะเอาขึ้นเห็นเหรอ เห็นป่ะ คักแค่ใหม่แล้วเหรอ
คือแล้ว
มาไม่กระชะวะเนี่ย
มันกระชะมันกระแส
อ้าวหอนพี่น้องนี่บ่ ตัดไม่ไรแล้วมาหาไม่กระชะวะเนี่ย หอนเอาอยู่เนาะ แหละเล็ดปวกวะ ไปตรงผ้าแล้ว
จะจับมันมา
บ่แล้วก่อนบ่
มีถ่ายยาว
นี่แต่ละคนเซียนเนี่ย มาสิเฮ็ดปวกกับพ่อเนาะ หวยทราย อ่าอันนี้จะเป็นครัวเพิ่นเฮ็ดไต้อันนี้เนาะ ตัดไม้มาเฮ็ดเป็นครัวเอารถไต้ขึ้น ทำไมเราจะขึ้นอย่างเงี้ย อ่าเดี๋ยวเบิ่งไม่แต่ก่อนนี้
ขึ้นมาลูกปูจะตาม
โอ้ปืนก็ฮอดกอกลางเลย อ่า ขึ้นเทิงกอไม้เลย ในกระชาก็ยังมีน้ำพี่น้อง ยังน้ำแหลมกบไผ่อีก โอ้
น้ำไฟ
ลงมาลงมา น้ำครับ ยังไม่ได้จึกผ้าแล้วเนี่ย
ไอ้สำนักการน้อย ไอ้มองตามตาม
อ๋อเห็ดใหม่มัดใหญ่ช้ำมันป้องมันนี่ ลำมัดหนึ่งจนลืม
ทางไหนเหรอ อีก หาทางไหนนี่เหรอ นั่งตากแดดเนาะ
เออมันฝากบางเนาะ โอเคมันลำแก่เลย
เดี๋ยวจะเบิ่งดู มันไปแก่แล้วน้ำยังหยะอยู่มันน้ำมันย่อย